สวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้เราก็จะมาอัปเดตต้น เบญจมาศของเรานะคะ ตอนนี้ก็คือพรวนดินใส่ปุ๋ยแล้วก็จะสวยงามมากๆเลย มีกิ่งก้านเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สิ่งสำคัญของต้นเบญจมาศคือเราต้อง รดน้ำให้เพียงพอนะ อาจจะต้อง ถ้าฝนไม่ตกก็คือต้องคอยรดน้ำทุกวันค่ะ เพราะว่าดินเขาแห้งเร็วมาก ถ้าเราไม่ได้รดน้ำแค่วันเดียว ถ้าเกิดดินเขาแห้งเขาจะเหี่ยวทันทีเลย แต่ถ้าเรา รดน้ำทัน ถึงแม้มันจะเหี่ยวมันก็จะกลับฟื้นขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเราปล่อยไว้นานๆจนดินแห้งแข็งไปก็มันก็อาจจะทำให้ต้นไม้ของเราตายได้นะคะ เพราะว่าต้นเบญจมาศเขาเป็นต้นไม้ที่มีรากฝอยเยอะมาก เมื่ออายุนานเข้า รากฝอยของเขาก็จะ เต็มกระถางเลย เพราะฉะนั้นเราต้องคอยรดน้ำใส่ปุ๋ยให้เขาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ อาจจะต้องคอยแบบว่า เอาใบล่างออกบ้างนะคะ เพราะว่าใบค่อนข้างจะเยอะ เราก็จะเก็บใบล่างสัก 4-5 ใบออกนะคะ เราก็จะทำประมาณนี้แหละทุกคน เก็บใบล่างออก ประมาณสัก 4-5 ใบ ยอดไหนแบบเล็กๆไม่สมบูรณ์เราก็สามารถตัดทิ้งได้นะคะ ตัดทิ้งได้เลย ก็คือเบญจมาศเลี้ยงง่ายมากทุกคน ของเรานี่โอ้โหน่าจะ 5-6 ปีได้แล้วมั้งนานมากแล้ว ว่าจะซื้อสีอื่นมาเพิ่มอยู่แต่ว่า กลัวไม่มีที่ปลูกแค่นี้ก็เต็มไปหมดแล้ว ขยายพันธุ์ก็ไม่ยากนะคะช่วงนี้แหละเหมาะกับการขยายพันธุ์มากๆเลย การขยายพันธุ์เราก็แค่ตัดกิ่งออกไปประมาณนี้เนี่ย ไม่ตัดสูงเกินไปเพราะมันอาจจะอ่อนเกินนะคะ นี่ตัดประมาณนี้ ตัดประมาณนี้แล้วก็เด็ดใบออกให้หมดให้เหลือประมาณ 4-5 ใบจากนั้นเราก็ไปปักชำในดินที่มันชุ่มชื้นนะคะ ระบายน้ำได้ดี นะคะมันอีกไม่นานเขาก็จะออกราก การขยายพันธุ์ง่ายๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าตอนแรกเราก็มีต้นเดียวนะเนี่ยซื้อมาต้นเดียวต้นเดียวแบบกิ่งเดียวแบบนี้ด้วย พอหลังจากนั้น1 ปีเราก็ขยายพันธุ์ได้อีกเป็น10 ต้นเลย เขาขยายพันธุ์ง่ายค่ะทุกคน อยู่ที่ว่าเราจะมีที่ปลูกหรือเปล่า เราขยายพันธุ์แล้วเราก็แบ่งให้เพื่อนไป หลายกระถางเหมือนกันนะ อันนี้เป็นพันธุ์ดอกเล็ก อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะทุกคน จะเป็นพันธุ์สีชมพู อมม่วง ชมพูออกขาวๆ สวยมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์สีออกเลือดหมู สวยเหมือนกันค่ะ เนี่ยเราก็จะเอาใบออกบ้างแบบนี้นะคะ เนี่ยถ้าเราอยากขยายพันธุ์ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ ตัดไปประมาณนี้ เนี่ยตัดไปประมาณนี้ ตัดไปประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาใบล่างออกให้เหลือประมาณ 4-5 ใบตรงนี้ แล้วก็ไปปักชำ ประมาณ1อาทิตย์เขาก็เริ่มมีรากแล้วค่ะ เนี่ยอันนี้เล็กๆนี่เราก็ตัดออกได้นะคะ ถ้ามันเยอะเกินไป นี่ก็เอาใบล่างออก 4-5 ใบ ไอ้ที่เคยเอาไปปลูกในสวนตอนนี้ก็คือตายหมด มันไม่ได้ตายเพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำนะคะทุกคน มันตายเพราะว่าโดนทากกิน ทากเขาจะชอบมากเลยยอดอ่อนๆของอันนี้ ตอนที่มันกำลังงอกอันใหม่ออกมานะคะ เพราะว่าต้นเบญจมาศเขาจะตายทุกปีนะคะ ไม่ตายก็แห้งอ่ะ ต้นเก่าเขาจะแห้งทุกปี แล้วเขาก็จะมีต้นใหม่เกิดขึ้นมา ช่วงที่ต้นใหม่เกิดขึ้นมานั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามีทากเขาก็จะมากัดกินจนหมด กินยอดอ่อนจนหมด พอกินยอดอ่อนจนหมด เขาไม่มีต้นใหม่ขึ้นมาอีก เขาก็เลยตายค่ะ เราก็เลยไม่ได้ไปปลูกในสวนแล้ว เพราะว่ามันอยู่ไกล เราไม่มีเวลาไปดูแล ก็เลยจับใส่กระถางเลยทีนี้ ปลูกในกระถางก็ดีค่ะทุกคน เราก็สามารถควบคุมดูแลหอยทากได้ เพราะหอยทากมันก็ไม่มาอยู่แล้ว ในกระถางมันไม่ค่อยมา นี่ค่ะ ก็เอาออกประมาณนี้นะคะทุกคน เอาใบล่างออกให้หมด เพราะใบล่างก็จะสุกด้วย มันก็ทำให้ไม่โปร่ง นี่ทำเรียบร้อยแล้ว นี่ไปดูฝั่งโน้นด้วยนะคะ อันนี้ต้นใหญ่มากเลยทุกคน นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราต้องเอาใบข้างล่างออกเนี่ย เห็นไหม มันจะสุก ใบมันจะสุกแบบนี้เราก็เก็บออกเลย เพราะว่าใบมันค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้ไม่มีอากาศ ไม่มีแสงเข้าไป เราก็จะเอาใบล่างออกให้หมด พันธุ์นี้สีสวย แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ พันธุ์นี้มีกลิ่นหอม อันนี้ปลูกมา3 ปี ต้นนี้จะซื้อมาทีหลัง ส่วนอันนี้ชอบมากเลยทุกคน อันนี้เป็นสีชมพูดอกใหญ่ นี่นะคะ สมบูรณ์มากทุกคนดู สวยมากเลยทุกคน ดู นี่ค่ะ สีชมพูดอกใหญ่ พันธุ์นี้จะมีสีขาว มีสีเหลืองด้วย เดี๋ยวว่าจะไปหาซื้อมาเพิ่มอยู่ เพราะว่าดอกเขาสวยมาก ของเรามีแล้วสีชมพู ว่าจะไปหาสีขาวกับสีเหลืองมา ไม่รู้ยังมีขายอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาจะมาขายแค่ปีละครั้ง อันนี้เป็นพันธุ์ญี่ปุ่น ดอกใหญ่สวยมากทุกคน อันนี้ดูแลง่ายมากเลย เพราะว่าต้นเขาไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าต้นเขาใหญ่ ต้นเขาใหญ่ ดอกเขาก็จะใหญ่ไปด้วย ใบใหญ่ๆ ดูแลง่ายสำหรับพันธุ์นี้นะ ใบไม่ค่อยเยอะเหมือนพันธุ์เล็ก ต้นมีประมาณ 4-5 ต้นแค่นั้นเองเราก็จะตัดใบออกนะคะ 4-5 ใบนะคะ ประมาณนี้ นี่ แล้วพอข้างบนเขาก็จะมีกิ่งแตกออกมาเตรียมที่จะออกดอกนะคะ แต่ว่าเขาจะออกดอกในช่วงเดือน นั่นแหละ กันยาตุลานั่นแหละ ประมาณนั้นค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เหมาะกับการขยายพันธุ์มากๆเลยเวลาขยายพันธุ์เราก็สามารถตัดไปได้เลยนะคะ นี่ตัดไปได้เลย ตัดประมาณนี้ก็เอาไปปักชำได้เลย นี่ต้นเล็กนี้ก็เหมาะกับขยายพันธุ์นะคะ เพราะเราจะได้ไม่ต้องไปตัดต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็เก็บไว้ เราก็เอาต้นเล็กนี้ไปปักเลยเนี่ย อันนี้ก็คือที่เรา ปักชำปีที่แล้วนะคะ ไม่ได้ทำเยอะทำแค่ 2-3 กิ่ง แต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ เห็นไหม กระถางเขายังเล็กอยู่ ต้นเขาก็เลยไม่ค่อยโตมาก เราต้องเปลี่ยนกระถางให้เขา ให้มันใหญ่ขึ้น เขาก็จะโตตามกระถางค่ะทุกคน ดูสวยมากทุกคนดูสิ ต้นใหญ่ๆ ต้นอวบๆ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเอาใบออกกันนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เอาออก ต้นเล็กก็หักออกเลย เอาไว้มันก็ไม่ออกดอกเยอะ มันอยู่ข้างในด้วย ถุงมือก็ไม่ได้ใส่ นี่ ให้มันโปร่งประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน โปร่งประมาณนี้ค่ะ นี่ก็อีก2กระถางนะคะทุกคน สวยงามมากค่ะตอนนี้ ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะ หลังจากที่เราตัดต้นเก่าออก แล้วก็พรวนดิน รดน้ำตามปกติ ใส่ปุ๋ยให้บ้าง นี่ก็คือใส่ปุ๋ยไปแค่1ครั้งนะคะ สิ่งสำคัญก็คือดินจะต้องเปียกชื้น อยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเปียกแฉะนะคะ ให้ดินชุ่มชื้นตลอดเวลา แต่ไม่แฉะจะดีมากๆเลย โอเคทุกคนคลิปน่าจะยาวแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะทำต่อนะคะ นี่ค่ะ มีหลายกระถางเลยนะคะทุกคนมีประมาณ 12 กระถางนะคะ นี่ถ้าเราอยากจะขยายพันธุ์ก็เหมาะมากเลยตรงนี้นี่ สามารถเอาไปปักชำได้เลย แต่ว่าเราจะไม่ทำนะคะ เพราะว่าเรามีเยอะแล้ว นอกจากจะไปหาสีอื่นมาปลูกเพิ่ม อันนี้สีชมพูดอกใหญ่นะคะ อันนี้สีขาวนวล สวยมาก โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตต้นเบญจมาศประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบเจอกับต้นเบญจมาศอีกครั้งตอนที่เขาเริ่มออกดอกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ